สวัสดีครับ ผมแอดมินเพจเกษตรสอนรวยนะครับ วันนี้เราจะมาเยี่ยม ไร่มันของพี่กนก อ่า อยู่ตำบล ตำบลอะไรนะพี่
ตำบลเจริญผล
อ่าตำบลเจริญผลอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ พี่ใช้โฟร์ทรีนานยังครับกับมันแปลงนี้
อ๋อก็ฉีดยาข้าวเหลือก็ฉีดมัน
ประมาณกี่เดือนครับแปลงให้มันตัวเนี้ย
ประมาณแปดเดือน
แปดเดือน
ครับ
แล้วปกติเขาใช้กี่เดือนครับเพื่อที่จะขุดขายอ่ะ
ก็ผมก็ปลูกไว้ปลูกไว้เมื่อกี้ก็เจ็ดเดือนแปดเดือนน้ำทำให้ไม่น้ำมันเดี๋ยวน้ำท่วมก็ต้องรีบขุด
อันนี้ขุดหนีน้ำเราก็
ขุดนี่น้ำ
มันแปดเดือนใช้โฟร์ทรีกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ประมาณสามครั้งได้เหลือจากข้าวก็ ฉีดขึ้นป่ามัน
วิธีฉีดพี่ใช้ยังไงครับ
ก็ ก็ฉีดขึ้นยอดเลย
ฉีดขึ้นยอด
ครับ
ใช้เยอะไหมครับเนื้อที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้เนี่ยฉีดก็แป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ยที่แค่สามงานตรงเนี้ย
สามงานใช้โฟร์ทรีกี่ซองต่อหนึ่งครั้งหรือใช้กี่ช้อน
โอ้ก็มันอยากเหลือจาก ก็ซอมันได้สองถัง
อ๋อ
ผมก็ฉีดเหลือนี่มันสองถังมันเหลือก็มาฉีดมันเลย
อันนี้อันนี้เศษที่เหลือจาก
ใช่
ปกติซื้อมาใช้กับข้าวใช่ไหมครับ
ที่แค่ข้าว
อันนี้อันนี้เป็นผลพลอยได้นะครับดูดูมันนะครับ มันแปดเดือน เป็นไงครับแปดเดือน โฟร์ทรีใช้แล้วแข็งใหญ่ยาวแน่นอนครับ